Morning, Sean. It really is a bit of a puzzle because Freya, as you can see, is a really loving and very friendly dog, but
หลัง จากใช้ชีวิตอยู่ ในศูนย์ช่วย เหลือสัตว์จรจัดมา นานถึง 6 ปี เต็ม โดยไม่มี ใครยอมรับ
she has been here for 6 long weeks.
ไปเลี้ยง
She just needs a patient, experienced home and
ในที่สุดอนาคตของเฟรย่า สุนัขพันธุ์บูเทเรียก็เริ่มสดใส
with the epilepsy.
เมื่อ Michael Bay ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง ประกาศว่าจะให้บทเฟรย่ามาแสดงในภาพยนตร์สุดฮิต Transformer ภาคใหม่ของเขา เพื่อเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์หาบ้านใหม่ให้ พร้อมกับให้คำมั่นสัญญาว่าหากสุดท้ายแล้ว ยังไม่เห็นว่าใครอาสา เขาจะรับผิดชอบนำเฟรย่ามาเลี้ยงที่บ้านเอง เฟรย่าเป็นสุนัขจรจัดที่ถูกพบและนำมาไว้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์เฟรชฟิลด์ตั้งแต่อายุเพียง 6 เดือน ทว่าไม่มีใครแสดงความจำนงจะรับไปเลี้ยงจนต้องอยู่ในศูนย์ยาวนานถึง 6 ปี โดยเหล่าผู้ดูแลเล่าว่าเฟรย่ามีนิสัยอ่อนหวานและเป็นมิตร แต่มีโรคประจำตัวคือโรคลมชัก ซึ่งผู้รับไปเลี้ยงต้องพาไปตรวจและให้ยาทุกๆ 3 เดือน ยิ่งทำให้โอกาสในการหาบ้านใหม่มีน้อยลง เมื่อมีผู้เข้ามาและจากไปกับสุนัขในศูนย์ถึง 18,000 ราย แต่ยังไร้วี่แววว่าจะมีคนมาสนใจ เฟรย่าจึงได้รับการขนานนามว่าเป็นสุนัขที่โดดเดี่ยวที่สุดในเกาะอังกฤษ ฉายาดังกล่าวกลายเป็นข่าวดังบนสื่อเมืองผู้ดี จนไปเข้าหูผู้กำกับชาวอเมริกันทำให้เขาใช้ทวิตเตอร์ส่วนตัวประกาศขอยื่นมือมาช่วยเหลือ
House.
Genius.
Michael Bay เป็นผู้กำกับมือทองของฮอลลีวูดที่มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิถึง 430 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังเปิดเผยว่าเป็นคนรักสุนัข ปัจจุบันผู้กำกับวัย 51 ปีมีสุนัขพันธุ์บูมาสทิฟ 2 ตัวในความดูแล ซึ่งเจ้าหน้าที่ในศูนย์ช่วยเหลือสัตว์เฟรชฟิลด์ต่างตกใจกับโอกาสจากคนดังระดับโลก ที่หยิบยื่นมาให้สุนัขที่โดดเดี่ยวที่สุดในเกาะอังกฤษ และบอกว่าการที่เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังไม่เพียงดีต่อเฟรย่า แต่ยังรวมถึงสุนัขในศูนย์อีก 40 ตัวที่ยังรอคอยบ้านใหม่อยู่ด้วย วรมน สิรินพกุล ไทย PBS รายงาน